สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ มาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ คือข่าวของภูเก็ต Sandbox นะครับ ซึ่งภูเก็ตนี้เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยนะครับ เป็นแหล่งทดสอบการเปิดประเทศของไทยเอง และประเทศอื่นๆในภูมิภาคอาเซียนครับ จากการที่ทำภูเก็ต Sandbox นี้ที่รับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยไม่ต้องกักตัวนะครับ ถ้านักท่องเที่ยวเหล่านั้นได้ฉีดวัคซีนมาครบ และไม่มีเชื้อโควิด-19 มาอย่างน้อย 72 ชั่วโมงก่อนมาถึงภูเก็ต ซึ่งต้องตรวจสอบด้วยวิธี RT-PCR นะครับ ขณะนี้ครับภูเก็ตมีปัญหาการระบาดของ covid-19 เพิ่มขึ้นเกินขีดที่กำหนดไว้นะครับบลูมเบิร์กครับจึงได้เสนอข่าวออกไปทั่วโลกนะครับ ว่าอาจจะทำให้ต้องชะลอตัวลงหรือทบทวนโครงการนี้นะครับ จากการที่มีวัคซีนครับในการป้องกัน covid-19 ทำให้การท่องเที่ยวนะครับจากเดินซบเซา ก็กลับมาคืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะนี้ทั้งยุโรปและสหรัฐอเมริกาครับได้เริ่มมีการติดต่อกับนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ ประเทศไทยครับจึงได้เริ่มทดลองการเปิดประเทศด้วยการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยใช้ภูเก็ต เป็นสิ่งที่ทดลองเป็นแห่งแรกนะครับ แล้วก็เป็นต้นแบบของหลายประเทศ นะครับโดยเฉพาะยิ่งประเทศในอาเซียนนะครับ ถ้าทำได้สำเร็จก็จะเป็นต้นแบบที่นำไปใช้ในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มอาเซียนนะครับ เช่นเวียดนามและอินโดนีเซีย แล้วก็เป็นหนทางสำคัญครับที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาในช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นมาครับ รับนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศที่ไม่มีความเสี่ยงนะครับ ไม่มีความเสี่ยงจาก covid-19 ครับ ได้รับวัคซีนครบนะครับ แล้วก็มีการตรวจเชื้ออย่างน้อย 72 ชั่วโมงก่อนมาถึงภูเก็ตครับ ด้วยวิธี RT-PCR ว่าไม่มีเชื้อนะครับ ขณะนี้ครับมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากไม่น้อยกว่า 12,000 กว่าคนนะครับจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวที่ตรวจพบเป็นไวรัส covid-19 30 รายครับนะครับ หลังจากมาถึงภูเก็ตนะครับ ขณะนี้นะครับตัวเลขได้รวบรวมจนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนะครับ มีผู้ที่ติดเชื้อจากนักท่องเที่ยว 30 รายเท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้รับการพวกคนไข้คนนักท่องเที่ยวเหล่านี้ก็จะมีการกักตัวไว้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็จะอยู่กันเป็นอิสระในภูเก็ตครับ ทางภูเก็ตครับได้มีมาตรการป้องกันการระบาดที่จะไม่ให้มีการระบาดจากนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประชาชนเป็นอย่างดีครับนะครับ จึงไม่มีการติดต่อจากนักท่องเที่ยวมาสู่ประชาชนนะครับ ก่อนที่จะเปิดรับท่องเที่ยวภูเก็ตก็มีการระบาดต่ำมากครับ บางวันก็ไม่มีเคสใหม่เลยนะครับ แต่ครับหลังจากที่มีการระบาดเป็นอย่างมากอย่างหนักในประเทศไทยนะครับทำให้มีผู้ติดเชื้อสูงมากเป็นประวัติการณ์ที่เราทุกคนทราบกันอยู่ดีนะครับ การระบาดเริ่มปรากฏที่ภูเก็ตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จนกระทั่งช่วงปลายเดือนกรกฎาคมครับในสัปดาห์ที่ตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคมถึง 30 กรกฎาคมนะครับมีผู้ติดเชื้อใหม่มากถึง 209 รายใน 1 สัปดาห์ครับซึ่งมากกว่าจำนวนเกณฑ์ที่กำหนดไว้ซึ่งกำหนดไว้ให้เพียงไม่เกิน 90 รายใน 1 สัปดาห์ครับทำให้เป็นที่หวั่นเกรงว่าจะต้องชะลอหรือยกเลิกโครงการภูเก็ต Sandbox นะครับ อัตราการจองห้องพักครับในเดือนสิงหาคม เพิ่มขึ้นเพียง 10% หลังจากที่เคยคาดการณ์ไว้ว่าจะเพิ่มถึง 15% นะครับก่อนที่จะมีการระบาดหนักในประเทศไทยโครงการนี้ครับเป็นโครงการสำคัญของไทยและประเทศในภูมิภาคอาเซียนนะครับแม้จะเป็นการระบาดที่จำนวนเกินกว่า ขอบเขตที่กำหนดไว้แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นที่ต้องพิจารณาร่วมด้วยครับ คือต้องพิจารณาว่าเมื่อมีการระบาดใน3อำเภอหรือระบาดมากกว่า6ตำบลนะครับหรือมีผู้ป่วยมากกว่า 80% ใช้เตียงไปแล้ว 80% ในโรงพยาบาลนะครับหรือมีมากกว่า3คลัสเตอร์นะครับหรือมีการระบาดของสายพันธุ์กลายพันธุ์โดยไม่สามารถจะควบคุมได้ทั้งหมดนี้ต้องใช้ประกอบกันนะครับ เพราะฉะนั้นครับทางภูเก็ต ได้เตรียมตัวเรื่องเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดีนะครับเช่นมีการฉีดวัคซีนประชากรประมาณ 70% แล้วนะครับแคมป์คนงานได้มีการตรวจเชื้อเป็นระยะระยะจนกระทั่งพบการระบาดของแคมป์คนงานที่อำเภอกระทู้13 รายนะครับก็ทำให้ต้องใช้แผนควบคุมแคมป์โดยจัดระเบียบจัดระบบที่แคมป์ใหม่โดยใช้ Bubble and Seal นะครับการแพร่ระบาดครั้งนี้ครับเป็นการแพร่ระบาดจากคนในภูเก็ตเองหรือมาจากต่างพื้นที่ซึ่งขณะนี้ยังทราบว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับทางภูเก็ตครับจึงได้รีบปิดโรงเรียนปิดห้างสรรพสินค้าและไม่ให้คนรวมกลุ่มกันเกิน100คนรวมทั้งให้ตรวจเชื้อพนักงาน ในห้างสรรพสินค้านะครับด้วย Antigen Test Kit นะครับได้ปิดสนามกีฬาครับจำกัดจำนวนคนในสถานที่ต่างๆนะครับล่าสุดเมื่อวันก่อนครับภูเก็ตได้ปิดเมืองจำกัดการเดินทางของคนต่างพื้นที่เข้าภูเก็ตเพื่อเป็นการหยุดการแพร่ระบาดของ COVID-19 นะครับขณะนี้ก็มีแผนหลายแบบในภูเก็ตครับที่จะมาใช้เป็นต้นแบบกับที่อื่นๆต่อไปในประเทศนะครับภูเก็ตจึงเป็นจังหวัดนำร่องหรือเป็นทดสอบเป็นจังหวัดที่ทดสอบการปฏิบัติต่อการที่จะเปิดประเทศของไทยนะครับแล้วก็เป็นต้นแบบของการเปิดการท่องเที่ยว ในภูมิภาคอาเซียนครับนะครับในที่สุดครับภูเก็ตจะใช้เวลาอีก2สัปดาห์ในการติดตามการแพร่ระบาดของโรคก่อนที่จะดำเนินการอื่นๆต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อนะครับสถานการณ์รอบโลกในวันนี้นะครับสายพันธุ์กลายพันธุ์เดลต้าได้ระบาดเข้าไปในสหรัฐอเมริกาอย่างรวดเร็วครับโดยระบาดหนักในคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน พบว่ากว่า 90% ของผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครับ ในญี่ปุ่นครับพบการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่นะครับเข้าสู่หลัก 10,000 คนแล้วนะครับฟิลิปปินส์ครับมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วเช่นกัน ได้ประกาศภาวะล็อกดาวน์กรุงมะนิลานะครับ2สัปดาห์ตั้งแต่6ถึง20 สิงหาคมครับ ภูเก็ตครับมีผู้ติดเชื้อเกิน90รายต่อ1สัปดาห์ซึ่งเป็นข้อกำหนดที่ต้องทบทวนโครงการภูเก็ต Sandbox นะครับแต่ผู้บริหารภูเก็ตยังคงร่วมมือยับยั้งการแพร่ระบาดและกำหนดมาตรการป้องกันนะครับ กำหนดมาตรการป้องกันเหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นในหลายๆส่วน ล่าสุดได้ปิดเกาะไม่ให้คนภายนอกเข้าภูเก็ตครับ ภูเก็ต Sandbox เป็นโครงการสำคัญในการเปิดประเทศ และเป็นต้นแบบของประเทศในกลุ่มอาเซียน จึงจำเป็นครับต้องแก้ปัญหาให้สำเร็จทุกวิถีทาง ติดตามกันต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ